สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนวันนี้พบกับครูธเนศสอนศิลปะนะครับ วันนี้เราจะมาทำงานศิลปะนะครับ โดยใช้ใบไม้นะครับ ก็คืองานภาพพิมพ์ใบไม้นะครับ ด้วยเทคนิคสีเทียนครับ ไปกันเลย
ครับวัสดุอุปกรณ์นะครับก็มีกระดาษ A4 นะครับ แล้วก็มีสีเทียน สีต่างๆนะครับ เลือกสีสันที่สดใสนะครับ แล้วก็มีเศษใบไม้นะครับ อันนี้เป็นใบหูกวางนะครับ ซึ่งเราจะใช้ด้านใต้ของใบไม้นะครับ ที่มีลวดลายนะครับ วางบนกระดาษ A4 แล้วก็ใช้กระดาษ A4 อีก1แผ่นนะครับ ทับลงไปนะครับ ใช้มือสัมผัสดูนะครับ จากนั้นเลือกสีที่ชอบเลยนะครับ ตรงนี้ขอเป็นสีส้มก่อนนะครับ แล้วก็ระบายทับลงไปเลยนะครับ นักเรียนก็จะเห็นว่าเกิดลวดลายของใบไม้ขึ้นมาแล้วนะครับ ลองเป็นได้เป็นการฝึกนะครับ การใช้ข้อมือนะครับ กล้ามเนื้อมือ นี่เปลี่ยนเป็นสีฟ้าดูนะครับ ค่อยๆระบายนะครับ พยายามให้อยู่ในฟอร์มของใบไม้นะครับ ระบายไปเรื่อยๆเลย ต้องกดให้แน่นด้วยนะครับ พยายามใช้หลายๆสีนะครับ เพื่อว่างานจะได้มีสีสันที่สวยงามนะครับ ใบไม้ของเรานะครับ เก็บรายละเอียดให้ทั่วเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีสีส้ม สีเหลือง สีชมพู สีฟ้า และสีเขียวนะครับ เป็นใบไม้หลากสีนะครับ หรือจะใช้เพียงสีเดียวก็ได้นะครับ ลองฝึกกันดูนะครับ ก็จะได้ผลงานออกมานะครับ ใบไม้ก็มีหลายขนาดนะครับ หรือจะวาดภาพเพิ่มเติมก็ได้นะครับ ใช้เมจิก นี่ก็เป็นผลงานนะครับของนักเรียนนะครับ ประยุกต์เป็นแมลงต่างๆได้นะครับ ตามความคิดสร้างสรรค์เลยนะครับ ลองฝึกทำกันดูนะครับ บ๊ายบาย